สวัสดีนะคะ สวัสดี ผู้ติดตามช่องญาณิศาบอนสีนะคะสำหรับวันนี้บิ่มพามาดู บอนสีที่ชื่อว่าศิลานักปราชญ์นะคะ ซึ่งศิลานักปราชญ์นะคะ มีทั้งสองมีหลายหน้ามากเลยนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นศิลานักปราชญ์ที่กินด่างชมพูนะ ป้ายออกสีทองแล้วก็ มีสีชมพูด้วยเนี่ยค่ะ อันนี้คือด่างสวยๆเลย เห็นไหมคะ นี่ด่างมากต้นนี้ ต้นนี้ก็ศิลานักปราชญ์นะคะ แต่ว่า อันนี้คือด่างเป็นสีเหลืองเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คือต้นนี้คือมีหลายสีมากในต้นเดียวนะคะ มีทั้งสีชมพู เห็นไหมคะ นี่ แล้วก็มีสีเหลือง ในต้นเดียวนะคะ แม่พันธุ์ต้นนี้คือสวยมาก อันนี้คือให้หน่อแล้วนะ หน่อต้นนี้คือหน้าเป็นสีเหลืองเลย เนี่ยค่ะ สวยๆ เดี๋ยวเราจะมาผ่าต้นนี้กันนะ